จะหวัดดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้ เจอกันอีกแล้วครับกับผมแมวดำนะครับ วันนี้เราจะมาขยี้เกมโจรสลัดนะครับกัปตันนะครับกัปตัน อะไรก็ไม่รู้นะครับโบตี้อะไรสักอย่างครับ มาเดี๋ยววันนี้จะบวกจะลบจะจุกจะจวดยังไงนะครับเดี๋ยวไปรอชมกันนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับเพื่อนๆนะไม่แนะนำให้เล่นตามนะครับอย่ามาเล่นตามกันนะครับ วันนี้เรามีทุนอยู่ 17,000นะครับ มา กะว่าจะจัดเบ็ดหนักๆนะครับวันนี้ ดูลายกันหน่อยนะครับ โจรสลัดเยอะสุดนะครับ เคียวลองลงมาโอเค scatter ตึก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  เหมือนกันทั่วๆไปป่ะจากนั้น ไปเลยครับรออะไรอ่ะมาเลยมาเลย มาเลยโอ้ย scatter เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเกมนี้ scatter เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาทีละหนึ่งทีละสองนะ แต่ต้องมา3ตัวนะครับมันถึงจะเข้า scatter นะครับ มาเลยมาเลย มาเลยมาเลยมาเลย ดูเพื่อความบันเทิงนะเพื่อนๆนะ เอาความสะใจเป็นตัวตั้งนะครับดูเพื่อความสะใจเท่านั้นนะครับ สนุกสนานนะครับ มาครับมาครับ สวยสวยคูณ2ไม่ต่อเนื่อง มา มาโอ้โหสวยว่ะดอกนี้ คูณ2โอ้โหไม่ต่อ เฮ้ย scatter scatter ยังไงยังไงล่ะยังไงล่ะโอ้โหไม่ออก ไม่เป็นไรเอาใหม่นะครับเอาใหม่ มาอุ้ยยังไงยังไง scatter มาไหมล่ะไม่มา <laughs> เอามีลุ้นอีกรอบมาไหมล่ะยังมีลุ้นให้กูอีกมาดิไม่ออกคราวนี้กูไม่จะว่าไงแล้วมาสิครับโอ้โหไม่ออกว่ะ <laughs> แม่งไม่ออกว่ะ เฮ้ย ไม่ได้หลังใจนะเมื่อกี้ดอกเมื่อกี้แหมควรจะออกไม่ออก มา ไม่เป็นไรครับไปต่อครับยังมีโอกาสอีกเยอะแยะมากมายไก่กอง มาดิครับ ก็มาดิครับก็มาดิครับมาดิ มาดิมาดิ มาดิครับมาดิครับ มาดิครับมาดิครับ ไม่ต่อเนื่องให้เลยนะครับ scatter ออกให้พี่หน่อยไม่ได้เหรอ ขอ scatter ตัวนะ มานาฬิกามาไหมโอ้โหไม่มาว่ะ มาครับมาครับไปครับ มาดิ โอเค scatter ผ่านหน้ามามีเห็นแวบๆมาต่อเนื่องไป30นะครับมา อุ้ย scatter เอาแล้วให้กูลุ้นอีกแล้ว มีอุ้ยมาจนได้จ้า มาจนได้จ้าแม่จ๋า มาดิครับสตาร์ทไป นกแก้วนกขุนทอง มาเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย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 เงียบเงียบ อุ้ยอุ้ยอย่างเงียบอย่างนี้ดิลูก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่างเงียบอย่างนี้นะ เฮ้ย เฮ้ยอย่างเงียบอย่างนี้นะ โอ้โหถ้าเงียบอย่างนี้ scatter ไม่มีความหมายเลยนะ ลงมาหน่อยเคี้ยวโอ้โหไม่ได้ แม่งคูณอย่างนี้ละสะใจยิบหาย มา มา คูณเข้าไป มา มาลูกมาโอ้โหจุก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 มาแบบจุกจุกมาน้อยๆแต่จุกจุกนะครับดอกเมื่อกี้สุดยอด รู้เรื่องรู้เรื่อง รูเหลืองนะครับรูเหลืองนะครับ 10,000โอ้โห จวดจวดนะครับโอ้โหบวกเป็น 26,000นะครับผม วันนี้ก็บวกกัน สวยงามอีกตามเคยนะครับก็ วันนี้ก็ต้องขอตัวพอก่อนนะครับเพราะว่าเราได้มาแล้วนะครับ บวกแล้วก็ต้องหยุดนะครับไม่ใช่ตะพึดตะพือเล่นต่อนะครับเตือนกันทุกคลิปนะครับผมก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่เกมหน้าเกมอะไรฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ